เออ ห้อนกันนั่งห่มข้างหลังเด้อ ตีละครั้งตีของแล้ว เห็นบ่หลังเทวดา บอกเก้าเราสิบจุดเทียนขึ้นบอกเก้าเราสิบ โอ้หลวงพ่อใหญ่ เออเอาไม่เค้นไปบอกหลวงพ่อใหญ่เฮาผู้เฒ่าผู้แก่เดี๋ยวทำนี่แหละอาวุโสสุดในหมู่บ้าน ลมหายใจจากกันไปผู้อยู่ก็เฮ็ดไปตามประเพณี เออเอาบุญน้ำกันเนาะ เออเอาบุญน้ำกันจุดธูปบอกกล่าวเราเสียหลวงพ่อใหญ่ปีนี้ลูกหลานทั้งหลายแต่ว่าทำพิธีบวงสรวง ถวายสักการะ องค์หลวงพ่อใหญ่เฮา เอ่อองค์ปู่หลวงปู่ลมเย็นเฮามีแต่ความหลับเลยความเจ็บใจใดความไข้อย่างนี้เนาะผมชื่อว่าหลวงปู่ลมเย็น เสด็จปรากฏตัวหมู่ใดเทพเทวดาเพิ่นให้ห่มให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อหลวงปู่เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาถังอภิปูชยามะสัพพพุทธังอาราธนานังสัพพธัมมังอาราธนานังสัพพสังฆังอาราธนานัง สัพพพุทธังอาราธนานังสัพพธัมมังอาราธนานังสัพพสังฆังอาราธนานังพระพุทธสุทธิชัยมงคลองค์หลวงปู่ร่มเย็นอาราธนานังองค์หลวงปู่ใหญ่อาราธนานังองค์ปู่พระศิวลีอาราธนานัง องค์หลวงปู่ทวดอาราธนานังคุณบิดาคุณมารดาอาราธนานังคุณครูประชาจาริยาอาราธนานังสัพพเทวานังอาราธนานัง สัพพบมาอาราธนานังสัพพพุทธังประสิทธิเมสัพพธัมมังประสิทธิเมสัพพสังฆังประสิทธิเมคุณบิดามารดาประสิทธิเมคุณครูประชาอาจาริยาประสิทธิเมสัพพเทวาประสิทธิเมสัพเพภมาประสิทธิเม ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิคิตจิตาปริตังปนันตุ สักเขกเมจตุเปคิริสิ คารตเตจเลยเท วิมาเน อีเปเตคาเมตรุวนาคานิเทหวัตุมิเจเต อุมมาจยันโตเทวาชรธนวิสเมยขคันนปนาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาโลเมสุนันโต ธัมมสวนกโลยัมมทันตาธัมมสวนกโลยัมมทันตา ธัมมสวนกโล ยัมมทันตา สุนันโตสุนันโตวันโตเยเทวาสมานัคตานุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายอันใหญ่อยู่ทั่วที่ทั่วขอบเขตจักรวาลในวิมานเหลี่ยมโลกทั้งสิบหกชั้นฟ้าทั้งสิบห้าชั้นดินสิบสี่ทินบาดาลขอเชิญฐานลีลายุทธจายายาทกปาดออกจากวิมาน สู่สถานมงคลนาลันตรำพิธีทำพิธีบวงสรวง บอกเก่าเราเสียองค์หลวงปู่ลมเย็นพร้อมทั้งองค์หลวงปู่ใหญ่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์แม่ธรณีเทพเทวาทุกรูปทุกตนองค์เจ้าแม่ตะเคียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิสถานที่ปกปักรักษาอาณานิคมแห่งวัดกองหินปูนแห่งนี้ คือมือนี้ผู้ข้าทั้งหลายได้กำหนดจัดงานบุญประเพณีบุญบเวเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกยกสิบสามกันออกมาเทศนา เพื่อเป็นการไหว้สิ่งบูชาคาถาพันไว้มีงานซึ่งกำหนดจัดงานขึ้นในวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขออัญเชิญเทวดาเจ้าทั้งหลายทั้งแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่เจ้าฐานมเหสักหลักเมือง ผู้ประดิษฐานนาสาวัดที่ของหินปูนแห่งนี้จงได้เสด็จลงมา อำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรอันปุงขาทั้งหลายอันมีตกแต่งแล้ว มีธรรมมีที่อันมาเสริฐเลิศนิเลชโยมโหรันเป็นนเนเชิญลงเหตุฉันหวังขึ้นมาสว่างเป็นเจ้า พาแผ่นเขาเชิญมาพระสังกามาพระผีมาวันนี้เทวราชผู้องอาจทั้งหลายอันมีในอากาศยมราชทำเทียงผู้บริยังอำนาจทั้งนางนาคแม่ธรณี พระที่ก่อตรงคงคาตุ่มแน่ง่ายพระภัยทรงเดชเชิญเสด็จดุดาวเข้าสู่มณฑล เชิญหลวงพญานาคสุขตนกุศเจ็ดเดินป่าผู้ปรึกษาป่าใหม่ยมนามแม่วังเฮียเชิญมาปุ่มเจ้าที่ผู้นำปกคุมกลางกวางขาอยู่สบาย วายเชิญเดินข้าขอเชิญ ดวงจิตดวงธรรมขององค์หลวงปู่ใหญ่ องค์หลวงปู่พระพุทธวิชัยมงคลองค์หลวงปู่ลมเย็น เทวดาผู้ปกปักรักษาภูมิสถานทุกกรรมความเออารวมกันได้ยินเสียงอันเชิญด่วนมาวันนี้ ให้มาเอาบนฟ้า ตั้งแต่กันรถสะพนนครกันมันบา พวกผู้ขาทั้งหลาย จังได้ทุกกันไว้ ของไหวผู้สุอัน ว่า เชิญเดิน จงเสด็จมาตอนนี้ละดอกบาทเชิญองค์องค์หลวงปู่ใหญ่องค์หลวงปู่ลมเย็นละเทวดาอยู่นี่มาพร้อมกับฟังกันเลย ให้พวกผู้ขาทั้งหลายมีสีสิทธิมันลือชาลิเดชเพชรไพเพมังแต่แพ้ลงนี้ให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขาภละก็ข้าเถิด สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ว่าเสียงเสียปีเดือนแทนถึงการสุริยเขาสู่ราศีปีจากคนเป็นปีเดือนเป็นเดือนเป็นวันและเป็นนี้มือนี้เป็นมือสันวันนี้ ตรงกับวันที่สิบห้าตรงกับวันศุกร์วันศุกร์ที่สิบห้าเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อ วันมหามงคลนั้นวิเศษคุ้มค่าทั้งหลายยกมือถวายใส่เกศเก่านพเจ้าตนนี้รัศมีรังสี ถึงเดือนปีมาได้ใจเต้าของพระเจ้าจังเสด็จลีลานิวันนางามผาดขาพระพุทธเจ้าทั้งหลายพร้อมกันมากราบไหว้บูชาผู้ขาทั้งหลายเอากันมาขัดรูปไหลเพื่ออยากให้ยังคำมักคำปรารถนา คุ้มค่าทั้งหลายบ่ได้มีใจที่หนาวมาตนจึงได้กุมกาดบาปาท่าไหวพระเจ้าตนลือซาเรื่องโลกเพื่ออยากให้สมโชคดังคำปรารถนาไว้ขาดเที่ยวข แนวยังคำมักคำปรารถนา คุ้มค่าทั้งหลายบริใจทึบนาเลยโทษทั้งคิ้วโกรธโกธาคุ้มค่าทั้งหลายจึงเอาขันมาวาสีถวายบายสีทรงโบสถ์พระแก้วเจ้าทั้งผู้เฒ่าและปานกลาง ทั้งสาวนางและเด็กน้อยเขามีใจซื่นสมเลื่อมใสดีคุ้มค่าทั้งหลายจึงได้มาคัดสีทรงเกตตามอุปเทศผู้วังผลคุ้มค่าทั้งหลายยังได้กระทำกุศลในหลากจึงได้มาอุปถากเจ้าทรงธรรมผู้ได้นำคำสอนมาใบโบสถ์ให้สักคนจากโอคาสงสาร ขอให้ถึงนิรพานนั้นลำเลยขอให้เกิดมาสุขีโดยธรรมชินสีตนเป็นเขา เป็นเจ้าแก่คนและเทวดาทั้งหลายตนมีรัศมีอันหุ่งเฮืองบ่เศร้าตาบต่อเท่าหาพันบาวัดสาคุ้มค่าทั้งหลายยังปรารถนาต่างๆบางพองปรารถนาเอาสมบัติเงินทองแก้วแหวนเป็นอันมากบางพองสมบัติลากโลกีเป็นเศรษฐีมุ่นมั่งนับด้วยช่างอสูงไข บางพอง ใจอยากเป็นพระ บางพองใจอยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้องอาจในโลกาบางพองปรารถนาเป็นอินทาธิราชตนเป็นอาจแก่เทวดาทั้งหลายบางพองปรารถนาเป็นพระปัจเจกโพธิญาณอันล้ำยิ่งข้ามพ้นทุกสิ่งในโอคาสงสารบางพองปรารถนาเอาพระสัพพัญญุตญาณอันล้ำเลิศนำสัตว์ผู้ประเสริฐสู่นิรพานบางพองปรารถนาถึงอรหัตตมรรคญาณบายพองหมดบาปแล้วจึงทรงนางคำมาคำปรารถนาผู้ขาทั้งหลายจังสำเร็จสวัสดีอยู่ทุกเมื่อ ด้วยความเชื่อพุทธคุณว่าจัตตโรธรรมาวุฒิธรรมทั้งสี่ประการห้าประการคืออายุวันนาสุขาภาลาจงเจริญในขันธสันดานแห่งฝูงขาตาบต่อเท่าเข้าสู่เมืองแก้วกล่าวแล้วคือว่ามหานิรพานทุกตนทุกคนก็ขาเทินนิพพานปัจจโยโหตุสาธุสภาติตตุพุทธรูปังสาวกานังปฏิทกังสาธุ รัตนตเยปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกมตุโนพันเต มยากตังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตัง บุญยังไม่หังคาตพัง สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ
ยันโต โพธิยาโมเลส กยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุจิตังสุปโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปฏิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตาวานรพันตเต ปทากิเน
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่าน เฮียโยนมามาเฮียโยน ปาปาตาเอิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนะนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ พระพุทธสุทธิชัยมงคล องค์หลวงปู่ใหญ่ ปูชัยมีอาสาตัวขอถวายขอถวายถวายขอถวายยกขอถวายเออ เอาบัดนี้พอไปพอต้องพูดท่านผู้ใหญ่ยุ่นท่านผู้ใหญ่เดี๋ยวเอาผ่าไป เอาห่มให้หลวงปู่เฮาหลวงปู่ใหญ่เฮาเออนั่นนั่นนั่นนี่นี่เอาร่วมกันร่วมกัน เออ เอาห่มเด้อเอาห่มผ้าหลวงปู่ห่มผ้า ลูกเต้าเราหลานเวียนผ้า ไม่ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมทั้งหลายที่พวกผู้ข้าได้เคยล่วงเกินประมาทพลาดพลั้ง เคยได้ก่อได้ไกลเคยได้เหยียบก็ดีเคยได้เห็นได้ทำทั้งต่อหน้าลับหลังอย่าถือโทษอโหสิกรรมให้ลูกให้หลานให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านทุกคนเสร็จแล้วก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเอออธิษฐานเด้ออธิษฐาน เอานางรำนางรำเปิดบายสีเด้อเตรียมตัว นางรำหน่อยมาได้ขอนแก่น พอดีส่งให้ไปเรียนกับ ทีมงานนาคาบูชาในมหาลัยขอนแก่นวันนี้ก็มีศรัทธาอยากมาร่วมถวายลำเปิดบายสี เนาะ แล้วก็ต่อไป อ่ะ